สั่งซื้อสินค้าในแอป Shopee เลือกเก็บเงินปลายทางด้วยขั้นตอนง่ายๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้ก็จะมาสอนทุกๆท่าน เลือกสั่งซื้อสิ่งของในแอป Shopee นะคะ เป็นแบบเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการจะเป็นยังไง อันดับแรกเข้าไปที่แอป Shopee จากนั้นหาสินค้าที่เราต้องการซื้อ สมมุตินะคะว่าสมมุติว่าน้ำจะซื้อ อืม เน็ตช้ามาก สมมติว่าจะเอากางเกงวอร์มแล้วกัน อ่า เดี๋ยวน้ำขออนุญาตเลือกกางเกงวอร์มก่อนนะท่านผู้ชม เป็นกางเกงวอร์มเนาะ พอเราเจอสินค้าที่เราต้องการจะซื้อแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าซื้อสินค้า จากนั้นก็เลือกตัวแบบสินค้าตัวสินค้าที่เราต้องการไซส์อะไรอะไรยังไงอ่ะ สมมุติ เอ็กซ์ แอล ก็กดซื้อสินค้า จากนั้นค่ะท่านผู้ชม อันนี้ให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้น วิธีการชำระเงินนะคะท่านผู้ชม มาดูวิธีการชำระเงิน แตะไปที่วิธีการชำระเงิน จากนั้นก็จะมีเก็บปลายทางชำระด้วย Shopee Pay Mobile อ่า พร้อมเพย์ ชำระผ่าน เอ ที เอ็ม หรือโอน ชำระผ่านบัญชีธนาคาร ในกรณีนี้นะคะ เราต้องการจะเก็บปลายทาง เราก็แตะไปที่เก็บปลายทาง จากนั้นก็กดยืนยัน เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม พอวิธีการชำระเงินของเรานะคะ ขึ้นเก็บเงินปลายทางแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้น อันนี้ก็ท่านผู้ชมกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการสั่งซื้อสินค้าในแอป Shopee แบบเก็บเงินปลายทางค่ะ